คุณผู้ชมครับจะกลายเป็นดราม่าหนักเข้าไปอีกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับภายหลังจากที่เมื่อวานนี้มีดราม่ามาจากแฟนคลับของ2หนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับคัลแลนกับพี่จองหลังจากที่แฟนคลับเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตกับคลิป EP ล่าสุดกับการเที่ยวชุมพรวันที่3ที่พฤติกรรมต่างๆของสาวไกด์ทัวร์ที่ดูไม่เหมาะสมทำเกินกว่าหน้าที่หรือไม่ย้อนไปดูเหตุการณ์ดราม่ากันสักหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดจากการพาเที่ยวชุมพร EP 3 ของ 3 หนุ่มทั้งคัลแลน-พี่จองและน้องแดนโดยในทริปนี้นะครับก็จะมีไกด์ทัวร์มาร่วมพาเที่ยวซึ่งไกด์สาวนี่แหละครับเป็นต้นเหตุของดราม่าครั้งนี้เพราะหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนก็เกิดดราม่ากันสนั่นออนไลน์เลยทีเดียวโดยมีการวิจารณ์พฤติกรรมของไกด์สาวเป็นอย่างมากประมาณว่าไกด์ไม่มีความเป็นมืออาชีพสวมเสื้อเว้าหลังลึกควรแต่งตัวสุภาพกว่านี้และต้องแขวนบัตรมัคคุเทศก์ไกด์ให้ลูกทัวร์จ่ายค่าเข้าชมสถานที่ให้ด้วยซึ่งในความเป็นจริงไกด์จะไม่ให้ลูกทัวร์จ่ายให้เด็ดขาดไกด์นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของลูกทัวร์ซึ่งไกด์ทั่วไปก็จะไม่ทำแต่จะขับขี่และขับนำขบวนลูกทัวร์เสมอและไกด์นั่งร่วมทานอาหารกับลูกทัวร์ทั้ง3มื้อมื้อเย็นก็ยังตามไปทานด้วยที่ร้านและแถมยังพูดว่าไม่เป็นไรกินด้วยเดี๋ยวชิมด้วยซึ่งไกด์มืออาชีพก็จะไม่ทานอาหารร่วมกับลูกทัวร์ต่อให้ลูกทัวร์มีการชวนก็ตามถือเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานของไกด์ที่ต้องแยกโต๊ะทานเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกทัวร์เผื่อเขาปรึกษางานหรือคุยเรื่องส่วนตัวไม่ใช่มานั่งแทรกจนลูกทัวร์รู้สึกเกร็งและหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่านั้นนะครับทางทีมงานของพี่จองคัลแลนก็ออกมาชี้แจงโดยบอกว่าไกด์ที่จะมานำทัวร์ไม่สามารถมาได้จึงมีการส่งน้องที่เป็นเด็กเรือมาเป็นไกด์แทนบริษัททัวร์ได้ขอโทษสำหรับการทำงานของน้องที่อาจจะไม่ได้ตรงตามการทำงานของไกด์นอกจากนี้นะครับน้องยังเป็นแฟนคลับของช่องคัลแลนมานานน้องได้ทำการขอโทษจากใจจริงที่อาจทำให้หลายๆคนรู้สึกอึดอัด และคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับใน Facebook ที่ชื่อว่าโกโก้ลอยนัทนะครับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าสาวไทยอิจฉาริษยายืนหนึ่งเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ต้องด่าและ Facebook นี้นะครับยังมีการอ้างด้วยว่าเขานั้นเป็นพี่ชายของไกด์สาวมีการโพสต์ข้อความต่อไปอีกนะครับว่าน้องสาวโดนหมิ่นประมาทโดยคนหลักพันบวกบวกทนายความคนไหนสนใจรับทำคดีทักแชทมาจะให้ส่วนแบ่งเงิน 50% พร้อมกับมีการโพสต์อีกนะครับว่าที่พูดกันไม่จริงสักนิดพวก3คนนั้นต่างหากเข้ามาเกาะแกะน้องผมผมรู้เพราะผมตามดูตลอดพอรู้ว่าน้องต้องนำเที่ยวพวกชายต่างด้าวอดเป็นห่วงไม่ได้เลยให้คนตามดูห่างๆคอยรายงานให้เพราะน้องสาวสวยตัวเล็กหุ่นดีและยังเป็นคนซื่อๆกลัวโดนล่อลวงไปทำอะไรไม่ดีจากพวกต่างด้าวไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า ที่เข้ามาทำมาหากินในไทย อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมภายหลังการโพสต์ข้อความดังกล่าวนะฮะก็เรียกว่าทัวร์ลงเช่นเคยเลยครับโดยมีการเข้าไปวิจารณ์กันจำนวนมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับในเพจอรรถรสนะครับมีการออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับโดยบอกว่าตอนนี้มันมีพวกปั่นที่มาต่อต้านกระแสทัวร์ลงแม่ใหญ่ไกด์บางแอคก็ปั่นด่าสองหนุ่มแต่งข่าวที่เกินจริงอะไรแบบนี้ทางที่ดีไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรใดๆหรือให้ค่าเพราะมันยิ่งได้ใจเวลาแอดเห็นคอมเมนต์ก็ปล่อยผ่านหรือไม่ก็บล็อกลบอย่าเสียเวลาคุยกับคนประสาทแดกรอวันเสาร์หน้าก็กลับมาใจฟูอีกตามเดิมส่วนเรื่องทัวร์นั้นที่ออกมาชี้แจงแบบแคปก็สังคมก็รู้แล้วว่าวิธีการจัดการปัญหาของเขาเป็นแบบไหนดังนั้นที่มีใครส่งข่าวให้แอดว่ามีคนมาด่าสามหนุ่มแบบนี้ปล่อยผ่านกันนะไม่ต้องสนใจไม่ต้องให้ค่า